รู้หรือไม่ดาวน์ซินโดรมคืออะไร กลุ่มอาการดาวน์หรือดาวน์ซินโดรมเป็นกลุ่มอาการที่มีภาวะโครโมโซมผิดปกติ โดยมีโครโมโซมคู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เกินมาทั้งอันหรือบางส่วน เพราะโดยปกติแล้ว คนเราจะมีโครโมโซมซึ่งเป็นพันธุกรรมที่ควบคุมลักษณะของแต่ละบุคคล เช่น รูปร่างหน้าตา สีผิว สีตา สีผม หรือเพศ ซึ่งเป็นสิ่งที่ได้รับจากการถ่ายทอดมาจากพ่อและแม่ ทั้งหมด ยี่สิบสาม คู่ สี่สิบหก แท่ง แต่ผู้ป่วยดาวน์ซินโดรมจะมีโครโมโซมอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด แท่ง ซึ่งส่งผลให้ผู้ป่วยส่วนใหญ่จะมีพัฒนาการล่าช้า มีเชาวน์ปัญญาต่ำ พูดช้า มีปัญหาในการใช้กล้ามเนื้อ และมีลักษณะภายนอกที่สังเกตได้ค่อนข้างชัดเจน เช่น หน้าแบน หัวแบน จมูกแบน ตาเล็กเป็นวงรี คอสั้น และตัวเตี้ยกว่าคนในวัยเดียวกัน อาจมีปัญหาสุขภาพต่างๆ ทำให้ผู้ป่วยโรคนี้มักอายุสั้นกว่าคนปกติ ใครคือกลุ่มเสี่ยงที่จะตั้งครรภ์ดาวน์ซินโดรม แม่ที่ตั้งครรภ์ตอนอายุมาก ผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ตอนอายุมากกว่า สามสิบห้า ปี มีโอกาสที่ทารกจะเป็นดาวน์ซินโดรมสูงถึง หนึ่งในสองร้อยห้าสิบ และยิ่งอายุของแม่มากเท่าไหร่ ความเสี่ยงก็จะยิ่งสูงมากขึ้น แม่ที่เคยคลอดบุตรคนก่อนเป็นดาวน์ซินโดรม หากตั้งท้องครั้งต่อไป ก็มีโอกาสที่ทารกจะเป็นดาวน์ซินโดรมได้เช่นกัน มีประวัติคนในครอบครัวเป็นดาวน์ซินโดรม เช่น พี่น้องหรือญาติที่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือด ผลตรวจอัลตราซาวด์พบลักษณะที่บ่งชี้ว่าเป็นดาวน์ซินโดรม เช่น ทารกมีขาสั้น ลิ้นโตกว่าปกติ การตรวจหาดาวน์ซินโดรมในคุณแม่ตั้งครรภ์ หนึ่ง การเจาะน้ำคร่ำ สามารถบอกเพศและความเสี่ยงดาวน์ซินโดรมได้อย่างแม่นยำ แต่มีความเสี่ยงต่อการแท้งทารกในครรภ์ สอง การตรวจคัดกรองทารกกลุ่มดาวน์ซินโดรมจากการตรวจเลือดมารดา เป็นการตรวจความผิดปกติของโครโมโซมทารกในครรภ์จากเลือดมารดา มีสองวิธีคือ หนึ่ง การตรวจสารเคมีเช่น อัลฟาฟีโตโปรตีน เอสจีออ เอช ซี จี อินฮิบิน เอ และ แพป เอ หากแม่ตั้งครรภ์ทารกดาวน์ซินโดรม ระดับสารดังกล่าวในเลือดก็จะผิดปกติ สอง การตรวจ เอ็น ไอ พี ที เป็นการแยก ดี เอ็น เอ ของลูกออกจากแม่ และนำมาวิเคราะห์หาความผิดปกติ ซึ่งเป็นวิธีที่ให้ผลแม่นยำมาก และไม่ส่งผลกระทบต่อเด็กในครรภ์ เด็กกลุ่มอาการดาวน์ซินโดรม จะมีพัฒนาการเป็นลำดับขั้นตอน แต่อาจมีความล่าช้ากว่าเด็กปกติ คุณพ่อคุณแม่สามารถเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับเด็กและช่วยเหลือเด็กในด้านต่างๆ พร้อมกับส่งเสริมและฟื้นฟูพัฒนาการให้ดีขึ้น และเหมาะสมตามศักยภาพของเด็ก ให้เขาสามารถเติบโตและใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติ